ก็รีวิวเครื่องวัดอ่า CCA ของแบตเตอรี่นะครับผมเป็น อ่าเครื่องวัดแบตเตอรี่ที่ซื้อมาใน Lazada นะครับผม อ่าใครกำลังมองหาที่จะมาใช้ประจำรถนะเอาไว้มาประจำรถติดรถไว้เพื่อการตรวจเช็ค อ่าขั้นพื้นฐานก่อนนะ ก่อนที่จะรู้ว่าลูกนี้แบตมันเสียจริงหรือเปล่า โดยการซื้อเครื่องวัดตัวนี้มาเครื่องวัด CCA แบตเตอรี่คือรีวิว อ่าสินค้านะสินรีวิวแบบคร่าวๆนะไม่ได้เจาะจงครับผมเพราะว่า ซื้อมาตอนแรกก็ในราคาสามร้อยกว่าบาทเองเนี่ยไม่ไม่แพงนะแล้วก็ คุณภาพเนี่ยดูชิ้นงานดูอะไรนะผมว่า ผมว่าตัวนี้ไม่ได้เชียร์เขานะแต่ผมลองซื้อมาใช้งานเองก็คือก็โอเคเลยอ่ะ อ่า ก็แน่นหนาดีครับผม อ่าส่วนการใช้งานการใช้งานอันนี้ก็ผมก็ ไม่ใช่ ช่างแบตเตอรี่นะก็เอาแค่คร่าวๆตามคู่มือที่เขาบอกนะ อันนี้ อ่าหลังหลักหลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะ Lazada ก็ การใช้งานก็ไม่มีอะไรแค่เราคีบคีบ เอาสายเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วนะขั้วลบขั้วบวก สายก็สีดำสีแดงนะขั้วลบขั้วบวก ไอ้ก็ตามเนี้ย ไฟมันยังไม่มีขึ้นเพราะว่าเรายังไม่ได้คีบขั้วบวกนะไฟยังไม่เข้าไป อ่าการเช็ค CCA แบตเตอรี่คือเอาไว้เช็คคร่าวๆสำหรับ อ่าเพื่อนๆนะเอาไว้ดูรถ แบตเตอรี่ตัวเองว่ามันถึงกำหนดที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่แล้วหรือยัง หรือยังต้องทนใช้ไว้ก่อนวัดดวงเอาครับผมอันนี้ผมไม่อยากวัดดวงเลยซื้ออันนี้มาติดไว้อ่าส่วนขั้นตอนการใช้มันนะ ก็ แบตเตอรี่ลูกนี้ผมมันเป็นรุ่นอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ เอ็ม เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แอล นะตัวนี้นะ ส่วน ข้อมูลสเปคของแบตเตอรี่ลูกนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ CCA ค่ากำลังสตาร์ทนะ ค่ากำลังสตาร์ทมันจะอยู่ที่ ประมาณหกร้อยเก้าสิบนะอันนี้เป็นข้อมูลของจากบริษัทเขานะ ข้อมูลจากบริษัทอ่าโดยการที่อ่าผมเข้าไปดูในเว็บไซต์เว็บไซต์ของ GS เขาเขาก็ระบุ รุ่นระบุค่า CCA ไว้ อ่าประมาณหกร้อยเก้าสิบนะ ก่อนที่เราจะเช็คแบตเตอรี่ลูกไหนมีค่ากำลังเท่าไหร่ก็รู้ข้อมูลแบตเตอรี่ยี่ห้อนั้นๆรุ่นนั้นๆก่อนนะค่อยมา ดู ตั้งค่าในเครื่องวัด CCA แบตเตอรี่ตัวนี้ ครับผมเอากันเลยดีกว่าครับผมเอา เราก็เอาขั้วบวกนะขั้วบวกอันนี้ผมจิ้มขั้วลบก่อนนะเรามาถึงขั้วบวก เราคีบไปเลย คีบหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวก่อน <laughs> หลุด อ่าสินค้าไม่แพงนะสามร้อยกว่าบาทเองอันนี้รุ่นนี้ยี่ห้อนี้อ่าเราคีบไปก่อนเลย อ่ะเห็นไปเพื่อนๆ หน้าจอมันจะขึ้นกระพริบก่อนนะ อ่าบอกว่ามีหกโวลต์สิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ แบตลูกนี้ผมมันเป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะแบตเตอรี่รถยนต์นะ กระพริบ ตรงนี้อยากจะเราเลือก เลือกอ่าไฟตัวอื่นก็แค่ลูกศรลูกศร เลื่อนไป อ่า ลูกศรขึ้นลงนะ อ่าคราวนี้เราต้องการสิบสองโวลต์เราก็กดเลยกดปุ่มเขียว โอเคไปหนึ่งที พอกดไปหนึ่งทีปุ๊บมันจะเครื่องมันจะแจ้งเนี่ย กระพริบที่ห้าร้อยเนี่ย ค่า CCA ห้าร้อยแต่แบตลูกนี้ตามข้อมูลของเว็บไซต์ของ GS แล้วนะมันหกร้อยเก้าสิบ เราก็ทำการ เลื่อน ลูกศรขึ้นลงไปที่ ปรับเพิ่มแล้วอันนี้เราปรับเพิ่มนะไปที่หกร้อย หกร้อยเก้าสิบค่า CCA ของแบตเตอรี่ลูกนี้ หกร้อยเก้าสิบ โอเคตอนนี้เราเลือกได้หกร้อยเก้าสิบ ก็รอสักครู่ อ๋อไม่ใช่ที่ค่ามาตอนเราโอเคก่อน ยืนยันค่านี้ เสร็จปุ๊บเราก็รอมันประมวลผลแป๊บนึงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ของเราอ่ะ มันใกล้ ไปหรือยัง CCA สามร้อยหกสิบครับผม ถือว่าน่าจะสมควรเปลี่ยนแล้วแหละ อันนี้นะ แต่ก็ยังสตาร์ทได้อยู่นะ เดี๋ยวก่อนไปที่เดี๋ยวก่อนไปที่หกสามร้อยอ่าค่า CCA ตัวนี้ ส่วนเลื่อนลูกศรเราลูกลูกศรดูค่าอื่นนะ มันก็ตอนนี้แบต ในนี้มันเหลือไฟอยู่ สิบสองจุดหก โวลต์ อันนี้ค่าความต้านทานของอ่าแผ่น แผ่นธาตุนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะนี่ เขาว่าช่างแบตเตอรี่เขาว่ามันต้องถ้าถ้าต่ำกว่าสิบนะ ก็ยังพอใช้ได้นะ อ่าถ้ามันเกินสิบกันไปแสดงว่าแบตเตอรี่เริ่มไม่ work ละ อันนี้ อ่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ อืมอันนี้ค่าคือ คุณภาพแบตเตอรี่ลูกนี้ก็ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหรอใช่ป่ะประมาณนั้น อืม อันนี้รีวิวเครื่องเครื่องเช็คนะส่วนข้อมูลการใช้งานก็ อ่าลองไปหาดูกันได้นะ ราคา สามร้อยกว่าบาทไม่แพงนะซื้อติดรถไว้ก็น่าจะคุ้มนะครับผม เอาไว้ตรวจเช็ครถตัวเอง อืมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะอ่า รีวิวเครื่อง เครื่องเช็ค CCA ที่ซื้อมาใช้งานในรถตัวเองครับผม ก็เอาไว้ติดติดไว้ หรือ รถเพื่อนบ้านหรือรถเพื่อนฝูงกันแบต สตาร์ทไม่ติดอยากจะรู้ว่ามัน CCA มันต่ำหรือยังก็ อ่าลองไปจัดการให้เขาดู <laughs> ประมาณนั้นครับผมขอบคุณครับ